สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับกูดเมา กูดเมาโชกุนนะฮะ
อย่าพูดคำนั้นนะครับทุกคนมันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณนะครับมันไม่ดีต่อสุขภาพของคุณ
มา นะก็เราก็อยู่ในเกม Roblox นะ
ถามว่าไม่ดีตรงไหนเพราะการที่คุณพูดหมากุดหมากุดหมาทุกครั้งนะทุกคนกล่องเสียงในคอของคุณมันก็จะแตกออกทีละอันนะทุกคนเพราะฉะนั้น มันไม่ดีต่อสุขภาพนะโอเคนะครับทุกคนเข้าใจ
โอเคก่อนอื่นเราแนะนำตัวก่อนไหมเถอะ ก่อนฮะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่
Map Where is Casey
map Where is Cassie ตอนที่1นะฮะเดี๋ยวมันจะมีเหมือนตอนที่
แปลว่าเคซี่อยู่ที่ไหน
สอนอยู่ <laughs> เคซี่ที่ไหนมาชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับเนี่ย
ภาคสองจะอยู่ด้านหลัง ว่าบาไซตามะค่ะชื่อว่ายาย่า
เดี๋ ยวชื่อจริง ผมชื่อ
ส่วนมาจากช่องปุ่มปุ่มยาย่าค่ะ ว้าว
น้องสาวผมเองนะครับก็ เหมือนไม่เคยเจอกับท่านผู้ชมมาก่อนเดี๋ยวก็แนะนำตัวสำหรับคนใหม่ที่มาช่องเราใหม่แล้วกันผมชื่อชัยโยไซนะก็ไปติดตามพวกซีรีส์รอดมิโวเราได้นะแต่วันนี้เราจะมาเล่นเกม
แล้วปลื้ม
Roblox map นี้กัน
อีกแล้ว
map
Where is Casey
เคซี่อยู่ไหน
อยู่ไหน
ฉันอยู่ที่นี่เอ๊ะ
ใจนี่เคซี่จะไปไหน
เดี๋ยวเลิกทำอะไรบ้าบอคอเตะแล้วก็
เรารอก่อน
รีบไปละเอา มา
ฝรั่ง teleport
สองคนนี้เขากำลังแบบเล่นด้วยกันมา
เข้ามา
อึ๊บเข้ามาแล้ว มา
กำลัง teleport ไป
ตอนนี้เราจะเข้าสู่ map Where is Casey ไอ้ Where is Cassie
Where is Casey
Chapter 1นะว่ามันจะมี Chapter 2ตรงนู้นอยู่นะมา
ใช่ค่ะ มันมาพร้อมกับ chapter 2 ตอนนี้ซึ่งอัปเดตมัน
โอ้โห
อัปเดต
คำเตือนเกมนี้ประกอบด้วยไฟ
ไฟกระพริบ
กระโดดไฟเดี๋ยวนะ
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟกระพริบอะแปลว่าไฟกระพริบและเสียงดัง
ด้วยไฟกระโดดร่ม เอ้ยเดี๋ยวมาละ เขาผู้สื่อข่าวเขาดูว่าตำรวจปิดคดีเคซี่อยู่ไหนนะดูสิ
ที่ไปอยู่หน้าปากซอย
เคซี่อยู่หน้าปากซอยสำหรับผู้ที่ไม่รู้เคซี่ฉันได้ยังอ่านไม่ทันเลยอันนี้ก็พูดเร็วเกินเฮ้ย
เคซี่สันดาก็จะ
เดี๋ยว
อยู่หน้าบ้านจากบ้าน
หยุด ฟังไม่รู้เรื่องเว้ย ครอบครัวเคซี่ได้เดินทางมาทำธุรกิจเป็นเวลา4 เดือนในต่างประเทศ
The family and ปวด
ครอบครัว
เร็วแล้วค่ะเธอจะไปอ่ะ
รู้แล้วเธอหายไป
ตำรวจยังไม่สามารถเชื่อมโยงล่ะ
ตำรวจยังไม่สามารถหาเชื่อมโยงและหลักฐานเพื่อนครอบครัวตำรวจและประชาชนกำลังค้นหาคำตอบ ไหนดูสิเคซี่อยู่ไหนเธอตายหรือยังหรือมีชีวิตอยู่ ดูสิเราจะรายงานอัปเดตใดๆเพิ่มเติมใน1
เราจะ
2 3ไป มา
Good night new good minute good night
เดี๋ยวนิวกุ๊ดไนอะไรไม่ได้นอน
นี่ไง
อุ้ยใครอะ พี่น้องสาว พวกเขาบ้าไปแล้วเหรอ พวกเราพวกเขาอ่านไม่ทันเลย เดี๋ยวดูสิเคซี่เป็นเพื่อนพวกเราเธอจะไม่หายตัวไปแบบบ้าๆนี้แน่นอน คุณต้องแก้ปัญหานี้ผมคิดว่าคุณ
มุ่งหน้าไปยังบ้านของเธอเพื่อตรวจสอบ
นางหายไปจะไปบ้านเพื่อ ไปออกตามหาเอ้ยเฮ้ยส่งว่าไม่เลยเหรอ อ๋อเราก็ซ้อนตัวกัน
ใช่นะเหมือนเราจะเป็นนักสืบที่มาไขฟัน
อ๋อ
อู้ปิ๊งเป่งเป็นประกายเลย
เดี๋ยวตอนนี้คือเราเป็นนักสืบเหรอเฮ้ยขอสำรวจข้างนอกก่อนเถอะสำรวจข้างนอกก่อน
กุญแจใช่เราเป็นกุญแจ ข้างนอกมันก็มีตึกแค่นี้อ่ะเอากุญแจไว้
เดี๋ยวเอาจริงนะเข้าบ้านไงก่อนมีโพรงไม้ล้อมรอบเงี้ย
ก็นี่ไงเขามีกุญแจ
ไม่หมายถึงว่าจะเข้าบ้านเข้ามาในบ้านอย่างนี้เลยก่อนเนี่ย โอ้โห
Where is Casey Casey อยู่ไหน
ถามจริง
ตรงนี้ละมั้ง ไม่ใช่
เอ้ยเธออะไร ฉันต้องหาแสง
ไม่รู้ไฟดับอ๋อแส
เอา
งไฟอยู่นี่แสงไฟอยู่นี่
เหรอ นึกว่ามาตอนแรกนึกว่าไฟดับอยู่แล้ว
ไฟไม่ดับ
เดี๋ยวหยิบเทียนเหรออ๋อหยิบขึ้นหยิบขึ้นนะหยิบขึ้นหยิบขึ้นใช่หยิบขึ้น
ขึ้นใช่ หาถ้วยหาถ้วยเร็วหาถ้วยเร็วถ้วยมีตรงนี้ว้าวฉันเจอถ้วยแล้ว
เทียนมันจะดับไหมนี่น่าจะไม่ดับเนาะ
ไม่ดับไม่ดับไม่มีวันดับ
มา งั้นเดี๋ยวเราลอง
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอยู่
หาถ้วยก่อน
ถ้วยเหรอ ถ้วยอะไรก่อนนี้เดี๋ยวอุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วละนี่อยู่ในถังขยะ
เราอยู่ในถังขยะ
มา ชั้น3ไปดูซิไว้ไหน
เอาไว้ตรงนี้ไง
วางบนโต๊ะวางบนโต๊ะ ไหนไปไหนกัน วางมันเอ้ยเกิดอะไรขึ้น
หยิบขาโต๊ะ
โอเค
ต้องไปหาขาโต๊ะ
เรียบร้อย มันบอกให้หาขาโต๊ะ
ใช่ไปหาขาโต๊ะมา
โอเคแล้วเราถ้าเราหาไม่ทันมันจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
มาต่อสู้ มันไม่เกิดอะไรขึ้นมันก็แค่ต้องการให้เราหาแค่นี้ ไม่มีอะไรเกิด ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น โอเคนะต้องคุยกัน
มา เดี๋ยวเราควรรีบหานะเพราะว่าบรรยากาศมันเริ่มมืดตื้อๆแล้วก็หลอนๆขึ้นทีเฮ้ยทำไมกระทะมันเลี่ยราดอย่างนี้ไหมถูพื้นด้วย เฮ้ยโย หน้าต่างเดี๋ยว หาอะไรก่อนนะหาอะไรก่อน
โอเค
คณะกรรมการเจียวเบลอหายไปไหนเฮ้ย
เอ้ยนี่ไงกุญแจอยู่ตรงนี้
อะไร วู้
กุญแจตก
กี้เขาได้ยินเสียงครูม
ใช่กุญแจตกเมื่อกี้กุญแจตก
โอ้กุญแจตกเสียงดังเป๊บ กุญแจตกเสียงดังปงราง
เพราะกับดักอยู่ตรงไหน
ปงราง
อ๋อต้องหาเทียน
เดี๋ยว เดี๋ยวเธอ
เราต้องหาเทียนอะไร
เคซี่เล่นกับคณะ โจอะไรอ่ะ
อะไร
อุ้ยอุ้ย
อะไรเปิดไฟ
อุ้ยเธอ
อะไร
นี่มันเหมือนที่บูชายัญสักอย่างนะทุกคน
ก็เมื่อกี้เขาหยิบออนจีไง ออนจีไม่ผีถ้วยแก้ว
อ๋อ โอ้โหแล้วดูดิเล่นผีถ้วยแก้วกันแล้วมีที่บูชาซาตานด้วย
ไม่ใช่ผีถ้วยแก้วอันนี้จะเป็นของคนญี่ปุ่นที่ไว้คุยกับ
แล้ว
อะไรนะ
ทำไมต้องมีที่บูชาซาตานเดี๋ยวก่อน
อะไรนะไอไม่อยากพูด
มา
อะไรนะไอ
ก่อนอื่น
ทุกคนดูความมหัศจรรย์นี่นะครับทุกคนผมถือเทียนอันนี้นะผมจะส่องสว่างแต่พอผมถือเทียนอันนี้ มันไม่สว่างนะครับทุกคน
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยครับ
โทรศัพท์อุ้ยเขาคิดว่า
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เดี๋ยว
มันเกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันเรืองแสงอ่ะเดี๋ยว
ไม่รู้
ทำไมมันเรืองแสง เดี๋ยวมันเรืองแสงยังไงเดี๋ยวเธอ
ไม่รู้เฮ้ยยืนเดินไม่ได้เดินไม่ได้
อยู่ด้วย เอาเดินไม่ได้เฉยเลยเอานั่นเสียงอะไรเอานั่นเสียงอะไรอีกอ่ะชิบไก่ละ
แล้วซีรีส์
นั่นเอาอีกละเอาอีกละเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
นั่นวู้
โอ้ไปกว่าฮอกกี้วักกี้แม่สาวปากฉีก
โอ้พายค่ะ คิดว่าเคซี่ถูกครอบงำแล้ว
ว้าวกุญแจ
ครอบงำจริงดูจากสภาพเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนด้วยซ้ำ ไม่เหลือความเป็นคนโอ้เคซี่
เดี๋ยวอะไร
อยู่ด้านบนนั่นเลย อ๋อเธอให้เรามาเอาไอ้
ห้องของเคซี่เหรอ
ขาวๆเนี่ยไอ้ขาวๆที่มันอยู่เนี่ยมาแปะ
ก็ต้องเอาเปล่าเขาต้องเอาเปล่า
กับไอ้สีดำๆ
ต้องหาขาวๆว่างั้น
เอาขาวๆกับไอ้ดำๆเฮ้ย มันมีอันนึงนอนหลับตรงนี้
โอ้โห
<laughs> ตึงนิ่งนิ่ง
แล้วเราต้องทำไง
มีอันนึงอยู่บนตรงนี้
แล้วคือตรงนี้เราต้องหามันให้ครบใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
โอ้มีอันนึงอยู่ตรงนี้เนียนมาก
บ้านนี้มันก็ดูเหมือนเป็นบ้านปกตินะ
มันก็เหมือนบ้านปกติแหละแต่มันไม่ปกติ
ใช่มันคือบ้านปกติแต่ไม่ปกติเขาว่าเธอควรจะพูดในเสียงดังกว่านี้
มันเหมือนบ้านที่ปกติแต่มันไม่ใช่บ้านที่เหมือนปกติ
แล้วดูกระจกมันไม่สะท้อนด้วยรู้สึกเหมือนโดนหมอกบังอยู่
เฮ้
ขาดเท่าไหร่ขาดอีกอันนึงอ่ะ
ใครอันนึงคือมันอยู่ไหนวะ
นี่เปล่านี่เปล่าไปนึงไปนึง ช่วยหาช่วยหาช่วยหา
ทำไมหมีตาแดง
อู้หาหาหา
หมีเป็นโรคตาแดงเหรอ
ไหนไหนไหนหมี โอ้ หมีตาแดง
อ๋อก็นอนที่หลับก็ นอนหลับอยู่ตรงนี้อ่ะอ๋อหาปากกาหาปากกาอันนี้มันอยู่ไหน มันนอนหลับอีกแล้ว
ฮะ
นี่สิ
เดี๋ยวนี้ปากกาไม่เขาว่าคงไม่ใช่ปากกาเลยอันนี้เหมือนจะเป็นคู่กันมากกว่า
ใช่พวกกัน
อ่ะหยิบขึ้นอ่ะเขาได้แปลงละมา ควรทำไง เบะเบะเบะ6 กับ 8รหัสลับเหรอ
เออใช่ใส่สิ
มา
เอาใส่แปลงสิ
ตึ๊บอ่ะเรียบร้อย 5
อ๋อ 8185เอ้ย6185 6185
อุ้ยรอด้วย
สักครู่นะ6185ต้องเจอพลังความนี้
พลังความเลย
85
จดบันทึกมากฮะ <laughs> เป็นการจดบันทึกที่แบบ
เฮ้ยคุณเจล่ะคุณเจล่ะ
เฮ้ย อ้าวกุญแจล่ะ
เขาลืมกุญแจไว้บนห้อง
อ้าว
ไม่ใช่ว่าเคซี่โผล่ขึ้นมาแล้วก็ซัวใส่เขาทั้งเป็น
เดี๋ยวจีนเคซี่ใจเย็นก่อนนะพวกเรามาดีพวกเราแค่อยากจะหาเธอละ เธอแค่บอกว่าเธอตายหรือยังหรือว่าเธอเป็นไงบ้างสบายดีไหมสบายดีหรือเปล่า
อันนี้น่าจะหากระจก ตกใจเหรอ
jump scare
โอ้ตกใจอ่ะเขาไม่คิดว่าเปิดกล้องแล้วมันจะเจอเว้ย
โอ้โหลั่นบ้านนะเมื่อกี้ ลั่นบ้านของจริง โอ้เธอเปิด
เธอไปหาแปรงสีฟันให้หน่อยดิแปรงสีฟันมันอยู่ไหนวะ
โอ้โหเปิดตู้แล้วเจอ
มันจะมีแปรงสีฟัน
jump scare
แปรงสีฟันแปรงสีฟัน
เฮ้ยนี่ไงใช่เปล่าใช่เปล่าเนี่ยใช่เปล่า
ใช่แปรงสีฟันอันนั้นแหละอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยเอามาวางไว้บนโต๊ะ
ทำไมเขาหยิบไม่ได้อ๋อต้องเอารวบรวมวางรวบรวมวาง
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ดูสบู่
อุ้ยอยู่ในฮะ
แบรนด์อะไรเนี่ย เดี๋ยว
แปรงสีฟันกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ นานี้
อ่ะ เขาหยิบมาละมาลองกดตรงนี้เรียบร้อย วางอ่ะอุ้ยนี่คือรูปใครอ่ะรูปน้องสาวอุ้ยเธอ
เคซี่
กุญแจ โหเคซี่กับตอนนั้นกับตอนนี้คือดูแบบแตกต่างกันมากแบบดูแทบไม่เหมือนกันเลยเขาได้กุญแจแล้วเธอไปไหนต่อ
เคซี่ปากกว้าง
มือตื้อๆเอานี่ไงมาแล้วมาแล้วมา กำลังมากำลังมา เอ้ยไวเราไวสิเราแค่มาสืบแล้วเธอแค่บอกว่าเธอสบายดีว้ายโอ้โห
ตกใจเหมือนกัน
มาบอกจริงมาบอกจริงว่า จริงมาบอกจริงแบบฉันสบายดี
เดี๋ยวนะเธอ
เหมือนแบบกำลังบอกว่าเธอช่วยบอกเลยแล้วแบบอุ้ยอุ้ย อ๋อรหัส
เอาไม่ใช่
แบบเหมือนกำลัง
เธอ เธอกด6185
6185นะอ่ะ
ใช่
6
1
1 8
8 5
5
กด
กด
ถูก
ตุ
เอ้า
ฮะ
ทำไมไม่ได้อะ
เดี๋ยวไม่ใช่ละ6 6 8 1 5ป่ะ
6815แล้วตาเลย
อ่ะ1 5โอ้
6815จริงด้วย
สรุปคือเราแค่เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอ่าน
อ๋อ อันนี้ให้หาของตามนี้
โอ้หาของเพื่ออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเขาบอกให้นะ หาไอ้กระดาษบอลอันจีที่อยู่ในห้องครัวกับ อะไรสักอย่าง
คณะกรรมการออนจี
อาไดอารี่ของเธอแล้วก็ teddy bear แล้วก็รูปภาพของเธอที่อยู่ในห้องน้ำ
โอ้เหมือนแบบถามว่าแบบเฮ้ยเธอสบายดีไหมแล้วก็โผล่มาพูดฉันสบายดีอะไรนะฉันเห็นส่วนตัวเองข้างบนเดี๋ยวฉันเห็นส่วนตัวข้างบนอะไร ไปได้แบบอันนี้มาก
กระดาษออนจีเธอไปหาไดอารี่มาเร็ว
เฮ้ย แฮร์รี่หายจากไหน
อ๋อไดอารี่อยู่ด้านบนเธอไปหาในห้องเธอไปเอาอะไรนะไอ้รูปภาพของนางมา
นี่ห้องนี้เหรออ๋อได้เลยเลย มา เอ้ย ตอนนี้โอเคได้ละ
เขาจะไปทางด้านเอาไดอารี่ของเธอมา
ยังไงต่อคัดรูปภาพมาแล้ว
เขาเอา teddy bear มาแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาไดอารี่
เฮ้ย กระดานอันนี้หายไปแล้วอะ
อ๋อกระดานนี่เขาเอาไปเอง
กระดานนี่มันวาร์ปไปนู่นเฉยเลย
เอ๊ไดอารี่อยู่ไหนนะ
เหมือนแบบถามว่าแบบเฮ้ยสบายดีไหมแล้วก็โผล่มาเฮ้ยสบายดีโอ้โหแต่สภาพเธอนี่คือแบบเรียกว่าสบายดีได้เหรอ เรียกว่าสบายดีได้เหรอ มา
เขาหาไดอารี่ก่อนนะ
เดลี่อยู่ไหนอะ
ไม่รู้สิไดอารี่น่าจะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวเขาสำรวจ
ว่าแถวนี้แหละ
นี่ไงไม่ใช่ไม่ใช่
ว่า
นี่เหรอ ก็ไม่ใช่
ไอรี่ชั้นหนังสือเปล่า อะไรนะคณะกรรมการ อุยจี ย้ายอีกครั้งคือ
เขาอยู่นี่ ออนจีอยู่กับเขา มันต้องมีสมุด
เฮ้ยเธอนี่ไดอารี่เนี่ย
เฮ้ยนี่ไงไดอารี่ใช่ใช่ใช่ไดอารี่เขาเจอแล้ว
โอ้โห
เย้
อ่านนี่ก่อนอ่านนี่ก่อนแป๊บนึงอ่านไดอารี่ก่อน เดี๋ยวอะไรเนี่ย เดี๋ยวใจเย็น โอ้แต่ข้างล่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยแฮะ
อ่านไม่ออก
ติดต่อฝ่ายวิญญาณอะไรติดต่อวิญญาณด้วยเหรอติดต่อฝ่ายวิญญาณคณะองค์จี เป็นขั้นตอน step 1 step 2ในการกำจัดเหรอเราจะต้องกำจัดนางหรือไงเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ ไม่ใช่เป็นการเล่นอันจีเอ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็วถึงขั้นตอนการเผา
ไหนไหนไหน มีเพียง4อันเท่านั้น item 5ชิ้นเอ้ยอะไร
เอารูปภาพเธอไปใส่
เอาไว้ดี
ในกองไฟอ๋อ
ฉันต้องการเผามัน โอเคสิกลับมา
โอเคซี่หายตัวไปตลอดกาลนาน
โอเคสิคนเดิมกลับมาดูนี่
ขอให้เคซี่หายไปได้ตลอดกาลนานเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจน เราต้องการให้นางกลับมาไปอยู่กับครอบครัวเว้ยเป็น
เคซี่อุย
หวังว่าเดี๋ยวมันจะคงจะไม่มี jump scare อะไรมากหรอกนะ ฮะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก
ไม่มีไม่มีไม่มี jump scare ไม่มี มีนี่ ลั่นบ้านอะ คำเดียวเลยลั่นบ้าน
ไม่มีหรอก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 
มาเผาหมดเผาหมด
ช่า
เอาเผาของสำคัญโอ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
นั่นมันเคซี่ โอ้อะไรเนี่ย
นั่น
นั่น เคซี่เหรอ นี่เดี๋ยวดิ ดูเหมือนจะไม่
ดูเหมือนไม่ส่วนไอเทียจะทำยาน
item ส่วน item ทำลายวิญญาณ เกิดอะไรขึ้น เกซี่ โอ้โห
หรือว่าเราจะไม่นะ
วิญญาณหายไปไหนแล้วอ่ะ
เธอเขาคิดว่าเราโดนดูดไปแน่เลยว่ะ
จริงเหรอ มันพาเคซี่ไปไหน
คิดว่าอย่างนั้นอะ
โอ้โหนี่มันเป็นนะจะเป็นหลุมมิติอะไรสักอย่าง บางทีมันอาจจะพา
Teleport
teleport เหรอ มันอ่านไงเนี่ย มันแปลไงเนี่ย
หรือฉันเพิ่งฆ่าเคซี่โดยบังเอิญ
หรือฉันเพิ่งฆ่าเคซี่โดยบังเอิญ อย่าบอกนะเฮ้ยเดี๋ยวดิ นี่มัน